ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพุธโอวันอังคารที่หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพ่อพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศ ล่มเป็นตะไนตะบานพ่อแต้ม ครับลมแห้งพร้อมนะพี่น้อง ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ห้า มกราคมหกเก้าลาวพัฒนาออกแปดแปดสาม แปดสี่ห้า ครับเลขล่างก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่นแปด ครับมาแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับรองเก้าสองห้า เก้านี่บ่มาพี่น้องมาห้าจ้ะ นะครับ สามแปดสี่ห้า อ้าวสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะไผโศกไผมานพ่อแต้มก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับ คอยเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะคอยเข้าคอยมาตัวเด่นสิล่ะ พี่น้องก็จะได้โศกๆมันๆกันสายวิ่งสายหลุดนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็ได้พามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อสิได้อยู่ สามเก้าเนาะพี่น้องเนาะออกสามแปด ครับ วันจันทร์ที่ห้ามกราคมสองห้าหกเก้าลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งลูดสองกับสามกับมาสาม มาสามมาสี่ตัวตัวตัวนี้ผิดนะพี่น้อง ครับหลักหน่วยนี่ผิด นะครับแปดเก้าศูนย์บ่มาโอ้พี่น้องสามแปด ออกสามโอ้สามเก้าออกสามแปด ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเจ็ดกับแปดนะพี่น้อง ครับชุดเต็มชุดวินนี่พี่น้องเด้อ ครับ ครับส่วนจับคู่นะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องพ่อแต้มเน้นให้หนึ่งกับสอง ครับ ครับ ส่วนตัวกันก็อีหลักหกนะพี่น้อง หกหนึ่ง หกสองนะครับ สิบ่เป่าบ่เบิ่นหรอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่เป่ามาหลายงวดแล้วนะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าลาวพัฒนาพ่อแต้ม บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ชุดวิ่งกับหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองกันหกหนึ่งหกสองนะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังนะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม